ช่วงนี้นะคะเราก็มาเข้าช่วงของสาระจากแม่ค่ะ วันนี้แม่โอนะคะก็จะมีเรื่องดีๆ มาเล่าให้ฟังค่ะ มาแบ่งปันกันนะคะ ในเรื่องของใกล้ตัวเลยค่ะ เรื่องของอาหารค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีว่า 9 ข้อปฏิบัติที่ทำให้เราทานอาหารและสุขภาพดีค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ขาดเสียไม่ได้เลยค่ะ ในเรื่องของทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ ถามว่าทำไมเราต้องทานอาหารให้ครบ 5 หมู่คะ เพราะว่าร่างกายเราต้องการอาหารที่หลากหลายชนิด ฉะนั้นเราจะต้องทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ในเรื่องของการกินข้าวเป็นอาหารหลักค่ะ เพราะคนไทยเรามีข้าวเป็นอาหารหลักนะคะ แต่สามารถใช้แป้งได้เป็นบางมื้อเราหมายความว่าสลับกับการทานข้าวเนาะเป็นแป้งได้พวกขนมปังอะไรพวกนี้ค่ะได้นะคะ แต่ถามว่าทำไมเราต้องทานข้าวเป็นอาหารหลัก เพราะว่าข้าวมีพลังงานนะคะ ที่ทำให้เรามีแรงมีพลังในการทำงานค่ะ
ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ Subscribe เรื่องแม่ ๆ ด้วยนะคะ